สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เป็นผลสรุป ฮานอยนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับผม และเป็นการปล่อยต่องวดครับผมของวันที่ 30 มกราคม 67 นะครับผม เป็นประจำทุกวันครับผม ทางช่องเลขนาคราชนะครับผม ก่อนไปดูผลสรุปกันนะครับ ก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมมากดไลค์มากดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราช ขอทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกทุกท่านเทินรวยรวยรวยครับมาดูผลตัวเลขกันเลยครับผม ครับผมเลขนาคราชนะครับวันที่ 29 มกราคม 67 ฮานอยนะครับ เลขขนาดวางไว้นะครับเฉพาะกิจนะครับแต่ก่อนไปดูเฉพาะกิจก็มาดูตัวรูดนะครับเลขขนาดวางรูดไว้ 7 5 8 1 9 นะครับก็เข้าตัวรูดไปนะครับอันนี้เลขขนาดทำแยกนะครับพรุ่งนี้จะไม่มีแล้วครับพรุ่งนี้จะมีแค่เฉพาะในกรอบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับเข้าตัวรูดไป8ครั้งนะครับสำหรับ5ฮานอย นะครับมาดูตัวเฉพาะครับ เฉพาะกิจนะครับผมเลขนคราชวางนะครับ มีตัวนะครับ มีตัว 1 2 7 8นะครับคือเป็นตัวเด่นนะครับ7 8เด่นบนล่าง นะครับประกบนะครับ เจาะนะครับผม1 7 1 8 1 2 7 8 2 7เข้ารูดนะครับผลที่ออกมา182นะครับก็เข้า3ตัวเลยครับผม นะครับเข้า3ตัวครับ182บนเฉพาะกิจนะครับผม แล้วเข้า82นะครับ บนนะครับผม กาชาดครับผม กาชาดก็วางนะครับตัวเด่นไว้ที่4 5 6 7นะครับผมเข้า6นะครับ เข้า6นะครับแล้วก็มา5นะครับเป็นหลักร้อยนะครับผม พิเศษครับพิเศษวางตัวเด่นบนล่างไว้ครับ8กับ9ครับผม ก็มานะครับ มาที่9กับ8ครับ8เป็นหลักร้อย9เป็นหลัก10นะครับผมแล้วก็หน่วยของล่างนะครับผม ปกติครับผม ปกติวางไว้นะครับผมเด่นนะครับ0 1 6 7ครับผม ก็มาเข้า 71นะครับ71ตัวเจาะครับผมล่าง นะครับแล้วเข้า6นะครับผม นะครับสถิติดีอยู่นะครับผม VP นะครับผมผลออก081ครับผม081กับ15เข้ารูด5ครับผม นะครับผลก็ดีครับมาดูต่อของวันพรุ่งนี้ครับวันที่30มกรานะครับผม30มกรานะครับผม ตามนี้เลยครับผมนะครับ ก็ขอ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ช่องเลขราชนะครับผม ขอทุกท่านจงรวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ